สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดค่ะ วันนี้ก็มีหน่วยงานรัฐนะคะ มาสั่งโครงรถตัดหญ้านะคะแบบเดินตามนะคะ ครบชุดพร้อมประกอบกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะ รุ่นของ Honda แท้นะคะ รุ่น GX 160 นะคะ เป็นเครื่อง 4 จังหวะ ต้องใช้น้ำมันเบนซินเท่านั้น เบนซิน 91 หรือ 95 แก๊สโซฮอล์ได้นะคะ และน้ำมันเครื่องแยกถังต่างหาก ไม่ต้องผสมแบบเครื่อง 2 จังหวะนะคะ รุ่นนี้เป็น 4 จังหวะ ส่วนล้อยางของโครงรถตัดหญ้ามีทั้งยางลมนะคะ แต่พี่เขาเลือกยางตัน ซึ่งทนต่อสภาพทุกสภาพพื้นผิวถนนนะคะ เรียบขรุขระขึ้นเนินเป็นหินดินดานได้หมดและสดชื่นนะคะ และพิเศษพี่เขาสั่งเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายบ่าของ STIHL แท้นะคะ รุ่น FS 230 อีก 2 ตัวค่ะ จัดไปค่ะ อดใจไม่ไหวเจอเครื่อง 4 จังหวะของ New West นะคะ พี่เขาก็จัดไปอีก 1 ตัว เครื่องตัดหญ้าสะพายบ่า 4 จังหวะของ New West นะคะ แบรนด์โอริกอนนะคะ ก็เอาไปด้วยรวมทั้งหมดก็เป็น 4 ตัวค่ะ ดูโค้ดรถค่ะ 191 นะคะ มีปัญหาโทรได้ ร้านเจ๊โหดไม่ใช่มีแต่เครื่องตัดหญ้านะคะ ไม่ใช่มีแต่อนาคอนด้ามะขามหวานก็มีเลื่อยยนต์ก็มีท่ออุปกรณ์อะไหล่ครบชุดท่อ PE สายยางมีค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามร้านเจ๊โหดได้นะคะ ทักไลน์เข้ามาสอบถามได้จะส่งให้ได้ทั่วไทยค่ะ หรือเข้าไปดูสินค้าได้ในเว็บไซต์บุญสุขเกษตร 49 นะคะ หรือทักไลน์ร้านเจ๊โหดบุญสุขเกษตรเพชรบูรณ์ค่ะ